สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ ลืมเอ๊ะจะลืมอะไร
อะไรอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้แบบว่าต้องมีหมวกทุกวัน ต้องทำตัวแอ๊บแบ๊วแอ๊บเด็ก ทำเป็น
แอปเด็กอะไรก็เขาเด็กอะ
girl generation
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวนี้กำลังเป็นกระแสแรงไง คือเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาภาพแฟชั่นมาให้คุณผู้ชมดูอะมันไม่เห็นภาพจริงไง
เออ เออ
ก็เฮ้ยเห็นเป็นภาพ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้นี่เอง แต่แบบเห็นเป็นภาพจริงดูสิ
อ้าว
เราใส่มาให้ดูเลย
เหรอ
อืม
หรือว่าแบบว่าอ่านข้อมูลว่าแบบผู้ชายชอบแนวนี้ได้แต่งตัวแบบนี้ทุกวันเลย
นั่นคือประเด็นหลัก
นะก็ว่าแล้วแหละว่ามันต้องมีอะไร something with someone ที่ somewhere สักที่หนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว อืม
เอาล่ะถึงแม้ว่าจิ๊กซอว์ของเราจะแบบว่าทำตัวแอ๊บเด็กลงเด็กลงทุกวัน แต่ขวัญก็ยังคงความเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ <laughs> ทำไมล่ะ
ของคอนเซปต์
ทำไมอ่ะ
หน้าต้องสวยเก่งมั่น
อ๋อ
อืมนะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาเป็นจิ๊กซอว์คนเดิมปล่อยปล่อยช่วงนี้เขากำลัง
แอปแบล
เขากำลังมีความสุขหัวใจพองโตปล่อยเขาไป
<laughs> อะไร
นะคะมี
ไม่เกี่ยวกับหัวใจ
มีความสุขกับแฟชั่นไง
อ๋อ
มีความสุขกับการหาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะ
ใช่
จิ๊กซอว์ถามอะไรหน่อยสิ จิ๊กซอว์เป็นคนที่ไหนอะ
ค่ะ เป็นคนทุกที่
อ่าไม่หลงกลคิดว่าจะตอบว่าเป็นคนขานุ คือเป็นคนเฉพาะที่ขานุ
ไม่เป็นคนทุกที่เลยเออ
ที่อื่นไม่เป็นคน ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะถามอีกคำถามหนึ่ง
ค่ะ
สิวฝ้ากระ กลัวอะไรที่สุด
โอ้โห มากันเป็นขบวนพาเหรดเลยนะ
เออ
อืมกลัวอะไรมากที่สุดเหรอ
กลัวอะไรที่สุด
กลัวฝ้า
กลัวฝ้าทำไมอะ
อืมฝ้ารักษาหายาก
กลัวฝ้าถล่ม
ไม่ใช่คนละฝ้าแล้ว
ว้าย คนละฝ้ากัน ฝ้ารักษาหายากต้องให้ช่างทำเท่านั้น
ใช่ เออใช่ เพราะว่าเราทำเองไม่ได้ไง ต้องฝึกเนี่ยต้องไปเรียนรู้ก่อนบ้าคนละฝ้ากัน
เออ
ฝ้าผิวหนังนี่แหละเออ
เออ ทำไมถึงกลัวฝ้าล่ะ
ก็คือฝ้าเนี่ยมันเป็นแบบ มันเกิดขึ้นจากสาเหตุแบบว่าอ่ะเราตากแดดเยอะๆ มันสะสมกันนานๆ
อืม
จนเกิดเป็นฝ้า ฝ้าลึกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเวลารักษาเนี่ยต้องใช้เวลานานมาก แต่อย่างสิวเนี่ยพอเป็นปุ๊บเรารักษามันก็จะหายได้ใช่ไหมล่ะ
เออ เหรอแต่ถ้าเกิดสิวแบบว่าสิวผุดเต็มๆเหมือนที่เราเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตอะสิวอักเสบเยอะๆแบบโอ้โห
อืม โอ้ย อย่างนั้นก็ไม่เป็นดีกว่านะ
เออจริงๆมันก็น่ากลัวทั้งหมดเลยนะผู้หญิงเนี่ยนะจะแบบว่า
น่ากลัวทั้งหมดใช่
sensitive มากเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะใบหน้าเพราะมันไม่มีอะไรมาปกปิดอะ
ค่ะ อืม
จะจะโพกผ้าเหมือนมุสลิมที่แบบเหลือแต่ลูกตามันก็ไม่ได้มันต้องมีสักช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราจะต้องเปิดเผยใบหน้าของเรานั่นแหละมันก็แบบสร้างความไม่มั่นใจอับอายเนาะ
ก็ไม่ได้ ค่ะ อืม
พี่ว่ามันก็รุนแรงทั้งสามอย่างเลยนะทั้งสิวทั้งฝ้าทั้งกระแต่ถ้าเกิดให้เลือกอย่างแรกเลยที่ไม่อยากเป็นก็คงเป็นฝ้าเหมือนจิ๊กซอว์อะเพราะว่าถ้าเกิดสิวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันยังมีนวัตกรรมเลยยังมีแบบยาหมอยังมีวิธีการรักษาดูแลหรือแม้แต่ข้อมูลในรายการของเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการดูแลฟื้นฟูสภาพผิวของการเป็นสิวได้
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
แต่แบบกระกระก็ยังโอเคนะเพราะมันเป็นจุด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 แบบว่าทาครีมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย
่ ก็หายก็ไม่เห็นแล้ว
ก็ก็ยังจางยังมองไม่เห็นหรือคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเป็นฝ้าเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะอะ
มันเป็นแพรไง
เออเป็นพืชอะ
มันแบบมันไม่ได้เป็นจุดๆอะเป็นแบบโอ้โหเป็นแผงเลยมาแบบยกขบวนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันปกปิดยากใช่ไหมถ้าแต่งหน้ายังไงมันก็เห็นนะ
เออ ใช่
จะเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็นเลือดฝาดเหรอมีแก้มแบบเลือดฝาดเหรอไม่ใช่ไงฝ้ามันคนละสีไง
อืม ฝาดเป็นปื้นเลย <laughs> ฝาดดำเชีย
<laughs> ใช่ไง
แต่ว่าฝ้าเนี่ยมันมีบางส่วนนะมันขึ้นอยู่กับเรื่องของพันธุกรรมด้วยอันนี้แหละกลัวมากเพราะเราไม่รู้ว่าแบบว่าพันธุกรรมของเราในระดับสูงขึ้นไปโอเคอย่างคุณแม่ไม่ได้เป็นคุณยายไม่ได้เป็นแต่ว่าเหนือคุณยายขึ้นไปเราเกิดไม่ทันแล้วไงไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าเราก็แบบลุ้น
ค่ะ อืม ใช่ อ๋อ อาจจะติดได้เหรอ
ลุ้นว่าฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่หรอกแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลรักษาผิวหน้าดีมันก็ไม่น่าจะเป็นนะ เพราะมันเกิดจากฮอร์โมนผิวของเราด้วยนะบางที
อืม ก็มันก็มีหลายๆสาเหตุนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ถามเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสิวไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้คุยเรื่องฝ้ากัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเนื่องจากฝ้าเนี่ยมีค่อนข้างมีสาเหตุที่หลากหลายแล้วก็มีวิธีการรักษาที่หลากหลายขึ้นอยู่กับสาเหตุด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะดูแลเรื่องกระเป็นพิเศษสำหรับใครที่เป็นกระนะคะและเป็นกระแดด
อืม ค่ะ กระแดดกระแดดนะคะ
กระแดดนะไม่ใช่กระแดะต้องลากเสียงยาวนิดนึงกระแดดนะคะก็คือเป็นกระที่เกิดจากการที่เราตากแดดมากๆหรือว่าการที่เราเนี่ยอยู่หน้าแบบว่าอุปกรณ์ที่มันส่งความร้อนพลังงานความร้อนไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟเตาหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์จริงๆนะหรือว่าแบบเปิดไฟนอนทุกคืนทุกคืนติดกันเป็นระยะเวลานานๆหลายสิบปีเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันที่จะทำให้แบบผิวพรรณของเราเนี่ยได้รับสารความร้อนมากเกินไปแล้วก่อให้เกิดเป็นกระแดดขึ้นมานะคะวัน่
แดด ค่ะ อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
นี้เราก็เลยจะมีวิธีการสำหรับการรักษาฟื้นฟูกระแดดด้วยสูตรธรรมชาติ
อืม
รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องติดตามแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมต้องมาร่วมพูดคุยกับเราก่อนนะนะว่าสามข้อนี้นะสิวฝ้ากระ
ค่ะ กระ
คุณผู้ชมกลัวอะไรมากที่สุด
ใช่ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะร่วมตอบคำถามในรายการของเราได้ค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่พิมพ์ บี พี ตัวใหญ่ทั้งสองตัวตามด้วยคำตอบของคุณและส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยในรายการกับเราสองคนนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง ค่ะ และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วว่าก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการรักษากระแดดนะคะ
กระแดดค่ะ
<laughs> พยายามลากเสียงเดี๋ยวคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรนะรักษาได้ด้วยเหรออาการนี้เนี่ย
กระแดด <laughs> บ้าไม่ใช่
รู้สึกมันมันติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วดูท่าทางมันไม่ยอมลดน้อยถอยลงไปนะคะ
ค่ะ
กระแดดนะคะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการรักษาในช่วงหน้าแต่ว่าหลังจากชมโฆษณาเนี่ยเราก็มีวิธีการสำหรับใครที่มีปัญหาเคยไหมโทรศัพท์ตกน้ำ
อืม ค่ะ เคย
ทำไงอะ
ก็แกะ
ให้ช่างซ่อม
ไม่แกะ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 แล้วก็ไปแช่ในถังข้าวสาร
เออแล้วมั่นใจหรือเปล่าว่าไอ้แกะแล้วแช่ถังข้าวสารเนี่ยทำถูกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือมันเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเบื้องต้นเป็นวิธีเบื้องต้นเออ
อ่าแต่ว่าช่วงหน้าค่ะขวัญเอาใจคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่โอ๊ยโทรศัพท์ตกน้ำ
อืม
นะคะเรามีวิธีการเบื้องต้นในการที่เราจะรักษาแล้วก็ทำยังไงให้โทรศัพท์กลับมาใช้งานได้อีกโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแพงเลยค่ะ
ค่ะ